วันนี้จะมีคนเอือดหรือเปล่า
5 6 7 8 1 2 3 4
เราลองมานั่งปิกนิกบ้างไหมอะแบบ <laughs> ทำไมพี่ไอซ์ถึงเลือกน้องพิมมาเป็นนางเอกในครั้งนี้คะ
ทำไมถึงจะไม่เลือกดีกว่า
โอ้ย
Good morning ค่ะทุกคน วันนี้วันที่ 19 มกราคมนะคะกำลังจะออกไปถ่าย MV ของพี่ไอซ์เย้
ขอบคุณโลกที่ยังหมุนไปทำให้ได้พบเธอ
ก็ตอนนี้ตี 5:30นะคะง่วงมาก วันนี้เราก็ลุยกันยาวๆนะคะ แล้วก็เป็นนางเอก MV ครั้งแรกของพิมมาค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศของวันนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง ลุคของเราในวันนี้ ฮู้ฮู้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง
ไปยังไง
พร้อมแล้วค่ะ
ถูก
มันแต่งตัวเสร็จแล้วจะไปเข้าซีนแรกกันนะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้กี่โมงคะ
8 9 โมงแล้ว
8:30แล้วค่ะ อันนี้อากาศยังไม่ร้อนนะคะ เดี๋ยวรอดูว่าวันนี้จะมีคนเอือดหรือเปล่า
ข้างๆนะคะก็จะพบสิงโตขาวนะคะ
เออเหมือนมากเลยนะ
ซาฟารีเวิลด์นะคะ
อันนี้นะคะ ด้านขวามือนะคะ จะเป็นเลียงผานะคะ
เอาวันนี้มาถ่ายติดฝนป่ะนี่
อ๋อ อันนี้ยังไม่ move on เนาะแล้ววันนี้เรามา คือเอาดีๆนะ ถ้าหันมานี่คืองอนนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ว่าหนูยังไม่เห็นอะไรเลย เลยสักอย่างก็เดี๋ยวเราดูเสร็จนะคะว่าเมื่อกี้เขาบอกว่า ให้ตามพิมพ์มาไม่ใช่เอาล่มมา จบ
เนี่ยเลิศ ชอบมาก
ผ่านแล้วแอะ
ผ่านแล้วแอบมีแต่คนบอกว่าหนูเหมือนผู้หญิงค่ะทุกคน
เป็นสาวหวานน่ารักกว่านี้
คือชุดมาเดินสวนเวอร์เกินพูดจริง
วันนี้ไม่เป็นร้องเพลงมาแล้วมาเดินสวนต่อ
เหงื่อมายัง
ยังเท่านั้นวันนี้ หนูเอาต่อมเหงื่อไว้ที่ห้องไม่ได้เอามา เดี๋ยวรอชมเลย
นี่เดี๋ยวต่อไปฮะ เต้นฮุกกลางแจ้ง
สบายมากใช่ไหมคะ
แต่เราเสียงสูงทำไม
เราเป็นนักเต้นระดับโลกอยู่แล้ว เราเต้นแค่เทคเดียวเราผ่านเลย
5 6 7 8 1 2 3 4
ไม่เกี่ยวอะไรกับที่ซ้อม
มันแบบ มันบอกให้ทำอะไรก็ทำนะ
It is all you, girl. It's a whole new world. แค่ฉันกุมมือเธอ It all you, girl. It's a whole new world. แค่ฉันกุมมือเธอ It is
ตอนที่รู้ว่าจะได้เป็นนางเอก MV เป็นรู้สึกยังไง
รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าไม่เคยมีใครให้หนูเป็นผู้หญิงเลย พี่ไอซ์เป็นคนแรกที่ทำให้หนูได้เป็นผู้หญิง
อันนี้เพลงแรกเลยป้ะนางเอก
เพลงแรกที่ได้เป็นผู้หญิงอย่างเต็มตัว แล้วก็มีพระเอกด้วยเพราะว่าตอนร้องเลิกก็เป็นผู้หญิงกับผู้หญิง อันนี้เป็นผู้หญิงกับผู้ชายครั้งแรกในชีวิตของหนู พี่ไอซ์ได้ทำให้หนูได้รู้ว่าหนูเกิดมาเป็นผู้หญิงก็วันนี้แหละค่ะ
ทำไมพี่ไอซ์ถึงเลือกน้องพิมมาเป็นนางเอกในครั้งนี้คะ
ทำไมถึงจะไม่เลือกดีกว่า
โอ้ย
ดูสิฮะ ทำไมถึงจะไม่เลือกดีกว่า
ซีนที่3ค่ะ
ของเรา
เนี่ยค่ะ ของหนู เอ้ยใช่ไหมใช่
ใช่
ขอซีนที่อะไรของพี่ไอนะคะ
สี่ครับ
อันนี้หนูก็มีนะคะบล็อก
นี่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะ
ยัง
อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันลงคลิปใหม่เมื่อไหร่เนี่ย มันจะขึ้นที่หน้าคุณทันทีเลยเออ
เฮ้ ย ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือช่อง PiXXiE ใช่ไหม
ใช่
อย่าลืมนะฮะ กดเลยนะฮะ นี่เราอย่าไปลืมฟังเพลงใหม่เขาด้วยนะ
เฮ้ย
เมื่อกี้ผมฟังอยู่ในห้องแต่งตัวขึ้นชาร์ตอันดับ3
ไหนร้องยังไงคะพี่
โอ้ เป็นไงเป็นไงขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
เธอไม่ว่า
ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม เธอไม่มันช่องเขา
ไม่เป็นไร
ถ้าอะไรนะ
ถ้าเธอไม่ว่ารีบไป
ถ้าเธอไม่ รีบไป
ฝนยังไม่ซาเออยัง
จาง
อ๋อ
เพลงใครครับเนี่ย
วันที่ถ่าย MV พวกหนูก็แบบว่าต้องให้พี่เขาตะโกนบอกว่า
อ๋อหรือว่าคุณไม่ได้ร้องท่อนนี้
ร้องค่ะ
เดี๋ยวกูพยายามจะแก้ตัวให้ก็ไม่ใช่ไม่ช่วยด้วย
ร้องค่ะ อันนี้เป็น มื้ออะไรอ่ะ มื้อที่2แล้วนะคะ กินมื้อเที่ยงนี่เป็นเมนู ข้าวผัดทะเลไข่เจียวนะคะ มีหอยแล้วก็มี ปลาหมึกที่เป็นของโปรดพิมมา เดี๋ยวชิมก่อนว่าอร่อยไหม
พอหอยทางทะเลให้กินมา
จริงอร่อย ทำ ASMR สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Socialcam
มืดมากเลยครับ อ๋อ นี่ไง แล้วนั้นซูมไง
นี่เราอะไรมาเนี่ย
มันเท่อะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไม่ใช่เหรอ
มันเท่มากอะ
ใช่
จะไปทำเท่ๆเร็ว เฮ้ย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  อันนี้ยังไม่ได้กดถ่ายนะ อ๋อเราเล่นเราเล่นเราเล่น แบบว่ามันยังมีอีกเยอะเลยอะ สวยอะ จริงมันดูไม่เหมือนที่ที่มีในกรุงเทพอะ แล้วมันอยู่ตรงจตุจักรอะโอ้โห กลางเมืองอะ
เราลองมานั่งปิกนิกบ้างไหมอะแบบ
ถ้าอากาศสัก15นี่น่าจะโอเคอยู่ตอนนี้น่าจะ40 ต่อไปจะเป็นฮุกแรกนะคะของหนูกับพี่ไอซ์เราเต้นคู่กันแล้วก็จุกจักจุกจักตรง เก้าอี้แล้วก็มีตู้โทรศัพท์ให้ดอกไม้แล้วก็เต้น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 
บอกเสร็จกันอยู่นี่
ใช่ ซีนสุดท้ายแล้วแก สวยมาก เมื่อกี้ไปดูมอนิเตอร์มาสะใจ พี่ไอซ์ทำถึง ทำถึง นี่อยู่กับ SMEW นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ซีนสุดท้ายแล้วค่ะพี่ไอซ์
Yes sir. Energy energy energy.
ส่งไว้มาส่งไว้
สนุกไหมวันนี้
สนุกครับผม
เป็นไง energy แบบทั้งวัน
Energy Energy Energy
ไม่ออมไม่ออมไม่ออม
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
บูธบูธบูธใช่ไหม
อะไรอะไรบูธนะครับ สนุกสนุกฮะ
จบแล้ว
บูธคืออะไรนะ
อุ้ย
ฝรั่ง
ตามนั้นนะ
6 โมงพอดีเลย
ใช่เหรอ
มีเสียงธงชาติไทย
เฮ้ยของนี้ละ
เราเลิกกองตอน6 โมง
ใช่ครับผมเป็นครั้ง
ใช่ค่ะ
ใช่
แรกเหมือนกันที่เลิกกองค่อนข้างเร็วขนาดนี้แต่ก็รู้สึกดีครับที่มันผ่านไปแล้ว เย่และก็ตอนนี้ ฝากด้วยนะติดตามด้วยมีแค่เธอก็พอ MV นะครับผมมีทั้งสองคนนี้ ขอบคุณมากขอบคุณทั้งคู่มาก
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะค
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทั้งคู่มากๆขอบคุณมากๆ
ะ
ฝากด้วยครับ
จริงๆ ใช่ฮะฝากด้วยนะฮะ
สวัสดีค่ะ